คลิปนี้จะพาทุกคนไปไหนน่ะหรอ สมุยยังไงล่ะ ทุกคนเราเจอปลาโลมาด้วย เที่ยวสมุย รักนะ รักปลา รักเราด้วยนะ น้องลง
ท่าอากาศยานดอนเมือง ขอความร่วมมือผู้ใช้บริการ สวมหน้ากากอนามัย และเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อยหนึ่งเมตร ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้โนอยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีค่ะทุกคน วันนี้โนไม่ได้มาคนเดียว โนมากับใครล่ะทริปเนี้ย ถ้าอยากรู้ก็ตามมาดูนะจ๊ะ ทุกคนเราเจอปลาโลมาด้วย
กลัวหรือเปล่า
ใช่ เมื่อกี้เห็นมีจงอยปากยาวๆอยู่ อุ้ยกระโดดด้วย
นั่นปลาอย่างอื่นหรือเปล่า
ปลาโลมาเขาดูออกน่ะ อุ้ยนอน นอนหัวสีชมพูด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่มันจะเป็นพัน
ทำไมนอนน่ารักจัง ว่ายน้ำกระโดดน้ำเล่นกันสบายใจเลย เรือออกแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ จากท่าเรือซีทานเฟอร์รี่ดอนสักไปถึงท่าหน้าทอนบนเกาะสมุยนะคะ ที่โนซื้อเนี่ยจะเป็นแพ็กเกจรถจากสนามบินมาส่งที่ท่าเรือ นั่งเรือของเขาต่อไปที่เกาะ แล้วก็ที่เกาะเนี่ยจะมีรถตู้ไปส่งถึงที่พักนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะมีค่าบริการอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อคนค่ะ โนว่าก็เป็นอีกหนึ่งบริการที่สะดวกมากๆเลย เดี๋ยวโนจะพาไปทัวร์เรือของซีทานเฟอร์รี่กันนะคะทุกคน ไม่เคยขึ้นเรือใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ก็รู้สึกแปลกใหม่มากเลยนะคะตอนนี้ happy อ่ะ เจอปลาโลมาด้วย ที่นี่ก็จะมีโซนที่นั่งเป็นโซนห้องแอร์แล้วก็มีโซนข้างนอกด้วยมีสองชั้นแล้วก็มีบริการมินิมาร์ทในนี้ด้วยนะคะดีอะมาฝากท้องบนเรือได้เลยเพราะว่าเรามีเวลาบนนี้ตั้งชั่วโมงครึ่งเนาะก็คือมีหมดเลยอาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มเย็นร้อนกาแฟชาน้ำอัดลมทุกอย่างไอตรงไอติมมีหมดค่ะหิวท้องกันมาฝากได้เลยนะเนี่ยคือเมื่อกี้กังวลมากว่าแบบหิวมาแล้วก็บนนี้จะมีอะไรให้กินไหมนะสรุปก็คือมีทุกอย่างที่นึกออกเลยเป็นการเทียบท่าที่นุ่มนวลมากตอนนี้อยู่บนรถตู้แล้วค่ะกำลังเคลื่อนย้ายตัวเองไปที่ที่พัก
อนุสาวรีย์ชัย
และนี่คือผู้ร่วมอุดมการณ์ของเราในทริปนี้ค่ะทุกคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีใช่ไหมล่ะคะ
รถตู้ นิ้วก้อยเกี่ยวกับก้อยค่ะคู่จิ้นฟินแตกของพี่แอลค่ะ
เบื่อมากอ่ะคือทุกคนต้องถามอ่ะเฮ้ยไม่จิ้นเว้ยขนลุก เขาเป็นคนทำทริปทริปนี้นะคะเราแค่ติดสอยห้อยตามเขามา
เกาะล้านใครทำ
เขาเป็นคนขับรถมอไซค์ด้วยจำได้เปล่า
แต่เขาตกหมึกได้
โอ้โหยาวมาถึงนี่เลยเหรอ ไหนทริปนี้เป็นยังไงคะสมุย
หลักๆก็จะเราจะพักโรงแรมสองโรงแรมซึ่งต้องบอกเลยว่าโรงแรมที่เราเลือกสองโรงแรมเนี้ยสวยทั้งสองโรงแรมแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากับก้อยก้อยเลือกโรงแรมที่ถ่ายรูปสวยแน่นอน
มากับก้อยไม่ต้องเอาสมองมาก็ได้โอ้ยพกมาแค่ตังค์ก็พอ
ก็ไม่มี แล้วเราจะไปเกาะมัดสุมด้วยเกาะหมู
ไม่มีหมู
ที่ เกาะหมูที่มีหมูใช่เราคือคนที่พาหมูกลับไปหาหมู
ทำไมร้ายๆอะเดี๋ยวนี้ปากคอเราร้ายแล้วเรา
เขาน่าจะพาแวะเกาะแตนด้วยก็จะไปเล่นน้ำกระโดดน้ำกัน
เกาะแตนก็จะมีแตน
แล้วเราก็จะไปคาเฟ่ยอดฮิตแล้วเราก็จะพาไปเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่สมุยไม่ว่าจะเป็น Overlap Stone หินตาหินยายจุดชมวิวแล้วก็จะพาไปทานอาหารอร่อยๆก็เป็นสมุยครั้งแรกของก้อยเหมือนกัน
โนก็สมุยครั้งแรกเหมือนกันทุกคนทะเลใต้ครั้งแรกเลยก็ว่าได้สำหรับโนนะ
พูดถึงสมุยนึกถึงอะไร
เอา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 จริงๆก็คือ ไม่มีความรู้เลยว่าเกาะสมุยมีอะไรเดี๋ยวเรา
ใช่
ไป ค้นไปพร้อมๆกันแล้วกันนะคะว่าเกาะสมุยจะมีอะไรที่ทำให้โนนั้นต้องอยากไปนะคะ
ที่ทำให้โนนั้นต้องติดใจมาชวนก้อย ทุเรศจัง
เดี๋ยวไปเข้าที่พักกันเลย
A few moments later.
นี่ก็ จะเป็น บรรยากาศ การท่องเที่ยวรอบเกาะ โดย ไม่ได้ตั้งใจ
เดี๋ยวลงรถแล้วจะพูดให้ฟังนะ ตอนนี้ขอโฟกัสกับยาดมก่อน หวานจัดน้ำมะม่วงค่ะทุกคนเป็น welcome drink ช่วยแก้อาการเมารถได้ชะงัดนักแล เมื่อกี้นั่งอยู่บนรถตู้นานมากเพราะอะไรรู้ป่ะ คือวันที่โนมามันเป็นวันจันทร์ แล้ววันจันทร์เนี่ยก็คือนักท่องเที่ยวน้อยอยู่แล้วใช่ป่ะ มีแต่คนไทยเนาะ จุดหมายปลายทางมีแค่สองโรงแรมเท่านั้น เหนือสุดของเกาะและใต้สุดของเกาะ ซึ่งก็คือที่พักที่เราพักวันนี้ avani+ samui นะคะ แล้วหวยออกที่เราคือเขาไปส่งทางเหนือก่อน แล้วค่อยมาส่งทางใต้ เราอยู่บนรถตู้ประมาณแบบเกือบสองชั่วโมงอะแนะนำนะคะ ใครที่จะมาแบบที่โนมานะคะ ขนส่งแบบกึ่งสาธารณะเนาะ กึ่งสาธารณะ แต่ต้องจองแหละ แต่ว่าเขาก็ต้องแบบอาวนส่งเพราะทุกคนไม่ได้พักที่เดียวกันนะคะ ก็วางแผนไว้ให้ดี อาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ว่าราคาก็โอเค เดี๋ยวพาไปดูที่พักนะคะ เดี๋ยวรอเช็คอินแป๊บหนึ่ง เก็บของเข้าที่ห้องพักเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาทานข้าว มาทานข้าวเนี่ยจำเป็นต้องแต่งตัวเบอร์นี้ด้วยเหรอจำเป็นค่ะ เพราะว่าที่นี่มันเป็นแบบนี้ไงคะ พิซซ่าต้มยำกุ้งต้องขอบอกว่าไอ้บ้าเอ้ย
บ้าจริงแค่ฉันเห็นแค่นี้ ฉันก็อยากจะกินมันให้หมด ฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าจะมีพิซซ่ารสต้มยำบนโลกใบนี้
นี่ ซาร่าตอนนี้ผมอายคนอื่นเขามากเลยผมขอให้คุณ volume down ลงหน่อยได้ไหม
ฉันมีสิบฉันเล่นเลย
เอาตามตรงไม่ได้คาดหวังกับอาหารที่โรงแรมเลย แต่ต้องบอกเลยว่าอาหารที่นี่
อร่อย
โคตรอร่อย อร่อยจริงนะ เขาจะรู้ไหมว่าเราอยู่ในบนไหนกันอะ
ไถลงออกไปดิ ทุกคนพี่เอากลัวตกน้ำแต่ว่าระดับน้ำคืออยู่ที่ข้อเท้า ไม่ใช่ไส้เดือนมันเป็นช่วงป่ากงกลางเราไปพายเรือกันไหม
ไป เรือกันมีคนมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำมาทุกคน ลาลาลา แจวละมาแจวจำจิกน้ำมิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เออ
แจวแจวจำจิกน้ำมิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรือจะไป
แจวเรือไปซื้อหอยแจวเรือจะซื้อหอยขอเชิญน้องก้อยลุกขึ้นมาแจวแจว
เออแจวไม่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 เขากลัว เรา เราจะตามเขาไปเหรอมิ
เดี๋ยวพอแล้ว
เออแล้วเรากลับไงเราต้องชะลอความเร็วก่อน
นี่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 
อ่าดูโปรเขาจะกลับเรือนะโหมีการโยกโยกซ้ายไปก่อนแล้วค่อยหมุนไปทางขวานะครับโอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำยังไง ว้าย แบบนี้เขาว่ามันไม่ใช่ อย่างวะเนี่ย
เราไม่กลับแล้วพี่แอลเรามุ่งหน้าสู่ทางที่ถูกต้องทุกอย่างผ่านไปด้วยดี
เขาว่ามันไม่น่าใช่วิธีการกลับที่ถูกต้องอะ ลูดซะกลับกัน เวลาอาหารเช้านะคะ มื้อเมื่อวานเนี่ยทำให้เราอะเกิดความคาดหวังขึ้นว่าอาหารเช้าอะจะต้องดีแน่ๆเพราะว่าเมื่อวานอาหารอร่อยมาก ซึ่งอาหารเช้าก็ไม่ทำให้ผิดหวังอร่อยมากเลย ซึ่งเบคอนของที่นี่ดีมากเลยอะเราชอบเบคอนที่มันกรอบๆเงี้ยมันเป็นเบคอนในอุดมคติของโน เดี๋ยวกินอาหารเช้าเสร็จวันนี้เราจะไปทัวร์เกาะมัสสุมที่มีน้องหมู แล้วก็เกาะ แตนตามไปดูกันเลยนะคะ น้องมา อาการเป็นยังไงคะ อ้วกน้องร้องอ้วก ได้ถ่ายรูปกับหมูแล้วนะคะ นั่นก็แสดงว่าเรามาถึงเกาะมัสสุมแล้ว เย้ เดี๋ยวไปดำน้ำต่อกันที่เกาะแตนนะคะ
รักน้ำรักปลารักเราด้วยนะ
<laughs>
สมุย มาเที่ยวกันเยอะๆนะ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เราก็เสร็จภารกิจที่เกาะมัสสุมแล้วก็ดำน้ำที่เกาะแตนแล้ว
เราพักกับโรงแรม avani+samui ใช่ไหมอันเนี้ยก็คือรวมอยู่ใน
ใช่ ในแพ็กเกจโรงแรมค่าห้องเรียบร้อย
ใน ใช่แล้วใครที่สนใจแพ็กเกจเที่ยวแบบนี้ก็คือ ระวังฟืนระวังไฟ
ตีสามแล้ว ใครที่อยากมาเกาะมัสสุมแล้วก็เกาะแตนแต่ว่าไม่ได้พักโรงแรมที่รวมค่าทริปสองเกาะนี้ไม่เป็นไรนะคะ ก็สามารถหา one day trip ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็แนะนำเรือณพัดนะคะ เพราะว่าพ่อลูกดูแล พ่อลูกดูแลอย่างดีเลยค่ะ Love
แล้วแต่พี่จะเลือกเที่ยวครับถ้ามาที่ของพี่มามัดมัดสุมเกาะแตนแนะนำจองของนภัสทัวร์นะครับ
นี่เก่งเวอร์
เขาดีนะครับ
Confirm
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่เขาด้วยนะครับ
เที่ยวสมุย
Two hours later.
หลังจากที่กลับมาจากเกาะแตนกับเกาะมัสสุมแล้วนะคะ เราก็เข้าที่พักแล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนนี้เนี่ยกำลังจะไปที่หินตาหินยายที่อยู่ที่หาดละไมนะคะ แต่ว่าตอนนี้โนหิวมาก ช่วงเวลาที่รอคอยก็คือเดี๋ยวจะไปกินขนมจีนนะทุกคน นี่วันนี้นิ้วก้อยเป็นคนขับรถค่ะ ไหนพูดถึงรถเช่าที่สมุยหน่อยเลย
บนเกาะสมุยนะคะ เราก็เดินทางโดยรถเช่าติดต่อเช่าที่เพจรถเช่าสมุย ที่นี่บริการดีมากเลยก็คือเอารถมาส่งที่โรงแรมด้วยนะคะ แล้วก็จะคืนที่ไหนบอกเขาได้เลย เขารับส่งรถฟรีด้วยค่ะ แนะนำเลยนะคะ เพจรถเช่าสมุยค่ะ เรามาถึงที่หินตาหินยายแล้วนะคะ เพิ่งเข้าใจตอนนี้แหละค่ะ ว่าทำไมถึงถูกเรียกว่าหินตาหินยาย แต่โนจะไม่พูดหรอกนะคะ ให้ดูลักษณะก่อน เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์โนมากเลยค่ะ ไปฟังกันนะคะทำไมถึงถูกเรียกว่าหินตาหินยายที่ช่องเกี่ยวกับก้อยค่ะ
กว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ ว่าเธอเลยใช่ไหม หินตาเลยเจ็บปวด
เพลงเอียงวะตอนนี้ลมแรงมากๆเลยค่ะ แรงจนไม่สามารถจะใส่หมวกได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวปลิวแน่ๆ แล้วตอนนี้เราก็หาหินยายกันจนเจอแล้วนะคะ
ฉันเจอหินยายแล้วทุกคน
ไหน นี่
ไว้ว่าใช่
ต้องใช่แน่ๆ แต่ผม ขอไปเคลียร์กับผมก่อนแป๊บนึง เย่เราหาหินตาหินยายเจอแล้ว เพราะฉะนั้นเสร็จสิ้นภารกิจแวะชมจุดท่องเที่ยวชื่อดังนะคะ ตอนนี้เราไปที่ร้านขนมจีนกันเลย เรากำลังจะกลับไปที่ลานจอดรถแล้วก็เพิ่งเดินมาเห็นเขามีป้ายประวัตินี่ด้วย เขาบอกว่ามันเป็นนิทาน เขาเล่าว่าหินตาหินยายเนี่ยเกิดจากตาเครงกับยายเรียมสองคนเนี้ยขึ้นเรือเพื่อจะไปสู่ขอสาวให้ลูกชาย
ใช่เขาก็คือว่าเขาเป็นคนนครศรีแล้วเขาก็แล่นเรือใบจะไปสู่ขอลูกสะใภ้ให้ลูกชายเขาที่ประจวบ แต่ว่าแล่นมาจนถึงบริเวณหาดละไมก็เกิดพายุ เกิดพายุเรือก็ล่มตาเคงกับยายเรียมก็เลยว่ายน้ำแล้วก็กลัวว่าฝั่งลูกสะใภ้คิดว่าตาเคงกับยายเรียมจะผิดสัญญาไม่มาสู่ขอ
ตาเครงกับยายเรียมอ่ะก็เลยกั้นใจตายกันอยู่ที่โขดหินนี้ค่ะ แล้วเขาก็อธิษฐานขอให้ตัวเองกลายเป็นโขดหิน
อธิษฐานขอให้
ก็ยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่ดี
เป็นหินตาและยายเรียมเป็นหินยาย
เพื่อแสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ของเขานะคะจบ
สุดยอด
รู้เรื่องปะ
รู้เรื่องรู้เรื่องที่เขาพูด
ไปกินข้าวกันเถอะหิวอ่ะหิวจนลืมหิวแล้วก็จะหิวอีกรอบแล้วเนี่ย
ทุกคนคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเสบียงเลค่ะ จะเป็นร้านอาหารใต้ ตอนแรกกะว่าจะไปทานขนมจีนใช่ไหม แต่ว่าขนมจีนที่บนเกาะเนี่ยปิดไว ช่วงบ่ายแก่ๆก็เริ่มจะปิดกันหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เลยช้อยสองก็คือร้านอาหารทะเลชื่อดังบนเกาะสมุยนั่นเองค่ะ อาหารมาแล้วค่ะ แล้วคือตอนนี้ก็คือกินอย่างเมามัน นี่คือหลนปูค่ะ ปูใหญ่มาก มาเป็นชิ้นๆ หวานมัน อร่อย มาอีกหนึ่งเมนูนะคะ ปลาตอกะปิกุ้งสด อร่อยมาก ครบรสมากๆ อีกอันนึงก็คือเราไม่เคยกินมาก่อน หนูก็ไม่เคยกิน ก้อยก็ไม่เคยกิน แต่ว่าเขาขึ้นชื่อ
เราก็ต้องสั่ง
เราก็เลยต้องสั่งมาถึงที่เราต้องลองเนาะ กลิ่นมันจะเหมือนแบบแกงเผ็ดที่มันเป็นกะทิกะทิอะเนาะ
ใช่คือรสชาติจัดจ้านตามสไตล์แกงใต้
เครื่องแกงใต้แบบแน่นๆเลย เห็ดหลุมในที่นี้ก็คือดอกไม้ทะเลนั่นเองนะคะ
จริงหรือเปล่าไหนข้อมูลไหนลองพิมพ์คำว่าดอกไม้ทะเลดูสิ
ดอกไม้ทะเล
ใช่ปะ
ดอกไม้ทะเลก็คืออันนี้เหรอ ที่มันขึ้นตามปะการังแล้วมันก็เป็นแบบ
แล้วลองลอง ไม่ลองพิมพ์คำว่าเห็ดหลุมก่อน
เห็ดหลุม อ่า มันคือเห็ดหลุบไม่ใช่เห็ดหลุม
ออกเสียง
เป็นสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลัง จำพวกดอกไม้ทะเลหรือซีแอนิโมนชนิดหนึ่ง พบกระจายพันธุ์อยู่ตามแถบอินโดแปซิฟิก ข้อมูลแน่นปะล่ะ Google ไงล่ะจ๊ะ แล้วอันนี้ก็คือหน้าตาของเห็ดหลุบนะคะ สรุปนะคะ อาหารที่ร้านเสบียงเลผ่านผ่านผ่านดีมาก นี่คืออาหารใต้ในอุดมคติ ร้านก็อยู่ไม่ห่างจากหินตาหินยายออกมานิดเดียวก็เจอนะคะ
หินตาหินยาย
ก็ลอง search Google เอา วันนี้ก็คงจะหมดแค่นี้ เดี๋ยวยังไงรอติดตามดูพรุ่งนี้เนาะว่าเราจะไปไหนกันบ้าง โอ้ยสวยมากเลย ถ่ายรูปลงมาฝากไว้นะ บาย เฮ้ยเรามีพายเรือไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย มีอะไรที่ฉันทำไม่เป็นบ้าง
ไม่มีอะไร
มีขับมอไซค์ไม่เป็น
ขับได้แต่ว่าขับไม่แข็ง
ขับไม่เก่งเท่าเขาอ่ะดิ
มาพายเรือเนี่ย
มีถ่าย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 จากข้างหลัง
โอ้โหพี่แอลเขาต้องทำกี่อย่าง
เฮ้ยเขาทำได้นะ คนเรามันต้องเรียนรู้ ครั้งแรกนี่ทำได้ดีเลยไง
ใช่ ไม่ได้โม้
มีเขาว่าเขาต้องเป็นนักพายเรือที่ดีในอนาคต
เออ
ดูดิเขาเริ่มแค่ไม่ถึงสามนาทีแรก
เขาไม่ต้องพูดเขารำคาญคนคีบขาด
คนเขาโดนรำคาญ
<laughs>
มีดูนั่นสิวิวสวยมากเลย
เร็วกว่านี้ ถ้าเองนี่นะมันแบบโคตรขี้แตกเลยอะ เป็นไงจ้าพายเรือครั้งแรก
ไม่เห็นจะยากเลยค่ะ